มื้อนี้สิพามาเฮ็ดธุรกิจสีดำพี่น้อง ซุหมู่เจ้าฮู้บ่ธุรกิจสีดำคือหยัง ก็เหลียวเบิ่งตุล่ะ เบิ่งดูดำปี้ปี้อยู่นั่นก็คือเผาถ่าน มื้อนี้ข้อยสิพามาเบิ่งถ่านที่มันเผาแล้วอยู่หลังบ้านข้อยเพิ่นมาเผาไว้ เบิ่งดูล่ะพี่น้องดำปี้ปี้อยู่ถ่านที่เพิ่นเผาแล้ว ถ้าให้มันเย็นแล้วเฮาก็มาทำการจกถ่านออกมาเลย ทุกมื้อนี้เผาถ่านใช้เองก็ดีเด้อจ้า เพราะว่ามันจั่งบ่ได้เปลือง ซุหมู่เจ้าคิดเบิ่งดูแก๊สทุกมื้อนี้แปห้าร้อยพี่น้องเอ้ย ทุกมื้อนี้ข้อยทอดไก่ขายข้อยสั่งแก๊สทุกมื้อ มื้อละสี่ร้อยห้าร้อยแก๊สถังหนึ่งก็ได้อยู่สองมื้อพู้นเด้อจ้า ถังหนึ่งสองมื้อตกห้าร้อยตกมื้อละสองร้อยห้าสิบ ป๊าดมึงจังหนึ่งมันก็แพงอยู่เด้ ไม้ที่เพิ่นใช้มาเผาน่ะก็เป็นไม้เหลือเด้อพี่น้อง เป็นไม้เศษที่เหลือจากการใช้ ไม้หลายชนิดต่างๆนานาแยกกันไป เฮาก็มาเผาเพื่อเฮาจะไว้ใช้นั่นล่ะจ้า บ่ได้เผาไว้ขายดอก พอได้ประหยัดใช้ในครอบครัว
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ชีวิตเราก็บ่มีหยังดอก อยู่นำตลาด อยู่นำตลาดแล้วก็สวนหลังบ้าน พี้ หมู่เจ้าเห็นบ่ นี่ไม้ใหญ่ไม้น้อย ไม้ใหญ่ไม้น้อยนี่ก็ซุกใส่กันเบิดเด้อจ้านี่ ซุมไม้อิหยังที่ตัดมาหรือว่ามันแห้งนี่ ตัดมาใส่ อันใหญ่อันน้อยใส่ได้คือกัน วิถีชีวิตเรา ทุกมื้อนี้แก๊สก็แพงเนาะจ้า สิห้าร้อยแล้วเบิ่งดูพี่น้องแก๊สก็ดาย ทันซื้อก็ถ่านสอบละสองร้อยกว่าบาทพู้น เราก็ได้มาเฮ็ดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะเบิ่งดู เอ้า ค่อยมาเว้ากันเด้อจ้า จ้า สวัสดีจ้า